ทั้งหมดทั้งมวลทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่ผม อยู่ที่ผมผมไม่ใช่ผมมีอำนาจ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาฝากไว้กับผม ไม่ว่าจะเป็น ถ้ามันไม่มีปัญหานะถ้ามันไม่มีปัญหานะ ผมไม่อยากให้มีปัญหาผมพูดตรงๆเลยว่าผมขอร้องตัวนี้ผมก็ ผมก็อยากจะถามมานะว่า คือ จบได้ไหมทุกสิ่งทุกอย่างผมขอไม่ ไม่นั่นกับพี่แจ๋วได้ไหม โน้ไม่ไม่ไม่มา เรียกร้องที่หลังไม่มีปัญหาที่หลังได้ไหมอยากจะพูดตรงนี้เลยคือแบบ เพราะผมต้องไปทำอย่างอื่นต่อแล้วหลังจากอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ผมจะต้องไปดำเนินชีวิตผมต่อแล้ว แล้วถามว่าพี่แจ๋วเราก็ยังดูแลกันต่อไปผมบอกเลย มันทิ้งไม่ได้ถึงแม้ว่าไม่ไม่มีพี่เบิร์ดแล้วถามว่าพี่แจ๋วจะใช่คนอื่นพี่แจ๋วไม่ใช่คนอื่นสำหรับเรา พี่แจ๋วคือครอบครัวพวกเรา เราอยู่กันมามันไม่ใช่แค่วันสองวัน พี่แจ๋วดูแลพี่เบิร์ดยังไงวันนี้เราก็ต้องกลับมาดูแล พี่แจ๋วเหมือนเหมือนที่พี่แจ๋วเคยดูแลพี่เบิร์ดอะแล้วสี่ทุ่มเราจะฌาปนกิจ
ค่ะ
ครับ
พี่บอลจ๋าขออนุญาตถามถึงเรื่องครอบครัวนิดนึงได้ไหมคะว่าหลังจากที่แถลงข่าวไปแล้วพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เข้าจริงๆแล้วอะค่ะทางครอบครัว
ปฏิกิริยา
ยังติดใจอะไรอยู่บ้างไหมคะ
อืมผมอันนี้ผมผม ผมไม่ทราบจริงนะ ก็วันนี้ก็ผมไม่รู้ว่า อาจจะไม่มีอะไรก็ได้ครับผมก็ ก็ขอภาวนาพี่เบิร์ดถ้าพี่เบิร์ด พี่เบิร์ดอยู่สถานที่แห่งนี้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะครับ ช่วยคุ้มครองพี่แจ๋ว และลูก นะครับ ผมไม่ได้บอกผมไม่ได้ว่านะว่าอะไร หรือว่ามาทำอะไรไม่ดีไม่ใช่นะครับ แค่ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นอย่าให้มีปัญหาใดทั้งสิ้น ผมพูดไว้ตรงนี้เลยว่าผม ขอร้องผมขอร้องเธอจากนี้ไป นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง อย่ามาเรียกร้องอะไรกันเลยผมขอร้องตรงนี้ผมพูดตรงนี้เลย นะครับกราบวิงวอนเลยนะครับ นะฮะเพราะว่าผมครับแล้ววันวันที่ยี่สิบเจ็ดเราจะทำการฌาปนกิจเราจะเผาหลอกห้าโมงเย็น แล้วเราจะมีเวที วันอาทิตย์แล้ววันสี่ทุ่มก่อนสี่ทุ่มที่เราจะเผาทำประชุมเพลิงเขาเนี่ย
จะมีการ
พวกผมทั้งหมดในกลุ่มพวกเราจะขึ้น ก่อนที่จะ ประชุมเพลิงให้เขาครับ
คือจะมีการเรื่อง
การแสดงเหรอคะพี่
เราจะขึ้นกันครบ ก็ศิลปินคนไหนมาอยากขึ้นขึ้น
ห่วงค่ะ ไม่ต้องห่วงแล้ว เพราะว่าพี่รู้สึกว่าพี่มีพี่ๆน้องๆที่เขาดูแลพี่ได้ดีมาก เขาทำเต็มที่ค่ะ เขารักเรารักพี่เบิร์ด มันเหมือนครอบครัวเดียวกันน่ะค่ะ เขาไม่ เขาไม่ทิ้ง
ตอนที่วาระสุดท้ายได้พูดอะไร
ได้พูดคุยกับ เอ่อ ก็แค่ตอนที่ตอนเช้าค่ะ ที่พี่เข้าไปแล้วก็บอกว่า "เดี๋ยวเราจะกลับบ้านนะตัวเอง เราจะกลับบ้านกัน" เพราะเขาอยากกลับบ้านมาก เขาเคยบอกพี่ว่า "ตัวเองขอถอดสายก่อนได้ไหม ขอกลับบ้านก่อนแล้วค่อยกลับมาใหม่ สอง วันแล้วค่อยกลับมาใส่ใหม่" คือเขาอยากกลับบ้าน เรารู้ว่า เพราะว่าเขา มัน มันนานมากกับการที่เขาต้องนอนอยู่ที่เดิม ซึ่งเขาเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่ที่เดิม เขาเป็นคนแบบนั้นค่ะ แล้วก็พี่ก็บอกเขาว่า "เรากลับบ้านกัน" คือแล้วทีนี้ก็เลยถามเขาว่า "ถ้าอยากกลับบ้านให้บีบมือแน่น ๆ" เขาก็บีบมือแน่นมาก แล้วก็พยักหน้ารับ
เขายังกังวลหรือเป็นห่วงอะไร
อ่า พี่ว่าคง คงไม่อะค่ะ เพราะว่าเขาฝาก เขารู้ว่า เอ่อ พี่น้องพวกพี่ตั๊ก พี่บอล พวกทุก ๆ คนน่ะ เขาไม่ทิ้ง ค่ะ
กำหนดการกำหนดการหลังจากนี้จะมียังอะไรบ้าง
กำหนดการ การสวดพระอภิธรรม
กำหนดการ
ต้องต้องถาม
อะไร
ครั้งนะ ผมว่าเขารับรู้ ผมว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างรับรู้ที่ พวกเราทุกคน พวกเราทุกคน ผมคนเดียวผมขับเคลื่อนไม่ได้ผมบอกแล้ว พวกเราทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นพ่อเนอะพ่อค่อมพี่นุ้ยพี่กระลอกพี่พีทนะฮะพี่ตั๊กพี่แจ๊ดแจงทุกคนครอบครัวพี่แจ๋ว พี่เบิร์ดรับรู้ ผมว่าพี่เบิร์ดรู้ว่าสิ่งที่เราทำ ทุกสิ่งทุกอย่าง จนถึงวันนี้จนถึงวันที่พี่ หมดลมหายใจ พี่รับรู้ได้ ว่าพวกเราทำให้พี่ขนาดไหน พวกเราทำให้พี่ด้วยใจบริสุทธิ์ขนาดไหน พวกเรารักพี่ขนาดไหน จากวันแรกจนถึงวันนี้ มันไม่ไม่รู้จะพูดคำไหนว่าแล้วว่าเราเรา เรารักกันมากจริงๆเรารักกันมากจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างระยะระยะเวลาเป็นปีๆที่ เขาเขาเขาไม่เคยดื้อกับเราเลยอะ แต่เขามาดื้อตอนที่นอนโรงพยาบาลแค่นั้นเองที่เขาดื้อเราเข้าใจว่าเขาอยากจะ อยากจะลุกอยากจะเดินอะแต่มันมันต้องมัดเขาไว้อะไรอย่างเงี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างเราเราเราทำให้เขาจนจนสุดๆแล้วครับ
ขออนุญาตถามถึง
พี่แจ๋วคะพี่โรเบิร์ตเป็นห่วงพี่แจ๋วมาก
แต่ว่าเขาก็เริ่มรู้ตัวว่าเขา
คือผมเนี่ยผม ผมใจไม่ดีตั้งแต่วันที่อิมอิมอิม
อือฮึ
อิมอิมโทรมาหาผม
ค่ะ
พี่ พี่เบิร์ดอายุวันเดือนปีเท่าไหร่พี่ผมถามว่าอิมมีอะไร เมื่อวันที่แปดพ่อแจงนั่งอยู่ด้วย วันที่แปดสิงหา มีอะไรลูก พี่เบิร์ดมาหาหนู
อืม
พี่เบิร์ดมาหาหนูหนูบอกพี่มาหาหนูทำไมพี่กลับไปนะ หนูยังโกรธพี่อยู่เลยพี่ไม่มาถ่าย
อืม
เอ็ม วี ให้หนูพี่ไปไหนไม่ได้พี่ห้ามไปไหนพี่จะไปไหนไม่ได้ อย่าบอกพี่ถ้าไงพี่จะทำบุญให้เขาด้วยเนอะเพราะว่าก่อนหน้านี้หนูเคยพูดกับเรื่องพี่โอแบบนี้ทีแล้วไอ้แจงบอกว่าแจงบอกพี่อิมเซนส์มันแรงนะพี่ เราก็บอกเออพี่เชื่อพี่เชื่อแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะ เราคิดว่าเขามันต้องดีขึ้นมันต้องดีขึ้น ไม่คิดว่าเขาจะทรุดขนาดนี้ ใช่ครับ
พี่บอลอยากบอกอะไรถึงพี่เบิร์ดไหมคะ
ไอ้นะ
อยากฝากอะไรถึงพี่เบิร์ดตอนนี้ไหมคะ
ฝากถึงพี่เบิร์ดเหรอฮะ
บอกให้บีบมือแน่นๆเขาก็บีบมือแน่นค่ะคือคุณหมอบอกว่าระบบหายใจอ่าหัวใจกับสมองเขาดีมาก แต่ว่าด้วยด้วยร่างกายเขาอะค่ะคือใจเขาสู้แต่ว่าร่างกายเขาไม่ไหว
เขาต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนานกี่วันแล้วคะ
ใช่ค่ะ เอ่อประมาณได้ที่ใส่ชุดอ่าชุดหลังนี่ประมาณสักสี่สี่ถึง
ปั๊มจนชั่วโมงชั่วโมงเลยชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่ง
จนพี่นุ้ยบอก เราดูแล้วเราเรามันมันเหมือนมันสงสารเขาแล้วผมโทรตามพ่อโทรตามพ่อค่อมพี่นงพี่นุ้ยพี่ตั๊กแจ๊ด ผมตาม พี่น้องทุกคนที่ชั่วโมงนั้นที่เรารู้สึกว่า
ได้มาล่ำลากัน
มันมันมาได้เห็นเป็นครั้งสุดท้ายมากันครบหมดเลยแจ๊ดเจ๊ดมาพี่นงพี่นุ้ยมากันครบหมด มันก็เลยรู้สึกว่า มันทรมานเขาไม่ไหวแล้วเราปั๊มเขาจนแบบ เขาช้ำ
ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่าเกือบชั่วโมงสี่สิบที่ผมสั่งให้หมอหมอปั๊ม หมอบอกมันยิ่งนะผมผมขอนะคุณหมอนะให้ จนแบบมันไม่ไหวจริงๆแล้วครับเรายื้อเต็มที่แล้วครับเราทำจนสุดความสามารถของพวกเราแล้วครับ
หลังๆนี่เขาสื่อสารได้ไหมคะพูดได้ไหมคะ
มีสื่อสาร
คือเมื่อวานคือใส่ท่อ ใส่ท่อใส่ท่อช่วยหายใจเพราะเขาหายใจเองไม่ไหวแล้ว
พูดไม่ได้แต่รับรู้ได้ พูดไม่ได้แต่รับรู้
แสดงว่าเขาก็ไม่ได้พูดอะไรมามานานแล้วใช่ไหมคะ
คุณหมอบอกว่าสมองเขาดีมากคุณหมอก็
ใช่ครับ
ค่ะ
ตอบสนองคือเราถามอะไรเขารู้เรื่องไม่คิดว่าเขาจะเร็วขนาดนี้ค่ะเรารู้ว่าค่ะคุณหมอบอกเราแล้วตอนกลางวันว่าเขาแย่นะวันนี้แย่กว่าทุกวันแต่เราก็ไม่คิดว่าเขาจะเร็วใช่ค่ะ แล้วทีนี้ก็โทรตามพี่บอลพี่บอลก็รีบออกมาเลยแล้วก็เข้าไปหา
เพราะเรา เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ตอนบ่ายได้มาหาเขา คือรู้ว่ารู้ว่าอาการเขาแย่ก็คือผมก็ วิดีโอคอลหาพี่นุ้ย หาพี่ตั๊ก มันเหมือน มันเหมือนว่ามัน ตาเขาเริ่มพอผมอยู่พี่ลอกในห้องอยู่กับอยู่พี่กระลอก อ่า พี่ผมก็บอกพี่ พี่ต้องสู้นะ ผมกับตั๊กมีแรงเงิน แต่แรงเงินมันช่วยแรงร่างกายพี่ไม่ได้หรอกร่างกายพี่ต้องสู้นะ พี่สู้ไหม คือตาเขาแบบมองผมมองพี่ลอกคือแบบ สู้ไหมพี่ถ้าพี่สู้พี่ยกแขนยกนิ้วสองนิ้วผมให้ผมดูดิให้ผมชื่นใจดิ ยกมือสิพี่ ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วเขาก็ค่อยๆยกขึ้นมา ผมบอกเออต้องอย่างนี้สิพี่ว่าพี่สู้ เสร็จปั๊บหมอก็บอกว่าเออนางพยาบาลบอกว่าพี่เออหาธรรมะหาอะไรให้เขาฟังนะนู่นนั่นผมก็เลยโทรหาพี่นุ้ยพี่นุ้ยมีลุงยอดไหมมีอะไรเงี้ยเออผมจะพี่นุ้ยมีพี่นุ้ยก็หาผมก็ออกจากโรงพยาบาลเพื่อ มาเอามาเอา วิทยุที่พี่นุ้ยเรื่องเล่าของยอด แล้วผมก็มานอนนวดเท้าสักพักพี่แจ๋วโทรมาผมก็เลยแบบ ว่าตอนนี้พี่เบิร์ดอยู่ห้องฉุกเฉินแล้ว ผมก็เลยบอกว่าหลังจากสี่สิบนาที ผมบอกปั๊บขอผมผมปั๊มต่อว่าดีขึ้นนะฮะ ดีขึ้นคือ มะเร็งหาย แต่ ที่พี่แจ๋วบอกแล้วว่าคือวัณโรค แล้วคือวัณโรคเนี่ยมันเป็นวัณโรคที่ปอดพี่เบิร์ดเนี่ยซึ่งมันแย่มาก แล้วมีโรคแทรกซ้อน นะฮะ แล้วไงต่อพี่แจ๋วครับ
คือเขามีเหลือปอดอยู่ข้างเดียว ซึ่งทำงานได้ อ่า ข้างเดียว อีกข้างหนึ่งทำไม่ได้ แล้วทีนี้มันมีเชื้อที่แบบซับซ้อนน่ะค่ะหลายตัว คุณหมอก็ให้ยา ให้ยาไปตัวหนึ่ง แล้วมีโผล่ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ซึ่งมันหลายตัวมาก ทำให้ แล้วด้วยที่ร่างกายเขาอ่อนแอ แล้ว เมื่อวาน อ่า ตอนเช้าคุณหมอก็เรียกพี่เข้าไป ก็บอกว่า "วันนี้คนไข้ค่อนข้างจะอาการหนักนะ เพราะว่าน้ำเขาท่วมปอด ต้องเอา ต้องให้คุณหมอเจาะน้ำออกด่วน" อ่า พี่ก็ ก็ต้องให้ ให้เจาะ คือยังไงก็ต้องให้เจาะ ก็เลยเซ็น เซ็นให้ โอเคเจาะ แล้วก็คุณหมอก็บอกว่า ก่อนจะให้เจาะคือต้องให้เลือดกับเกล็ดเลือดก่อน เพราะว่าคนไข้ไม่มีเลือดเลย ใช่ เกล็ดเลือดต่ำ แล้วทีนี้พอประมาณสัก อ่า หกโมง หกโมงครึ่งอะค่ะ คุณหมอก็ อ่า เข็นเขาลงจากชั้น สาม เพื่อจะลงมาทำหัตถกรรมที่ชั้น ชั้น หนึ่ง พี่ก็ถามคุณหมอว่า "คุณหมอ อ่า คนไข้นี่ไม่เป็นอะไร ไม่เป็นอันตรายใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ" คุณหมอก็บอก "ไม่เป็นไร เราดูแล้วคือโอเค" พอมาถึงชั้นล่างอะ พี่ก็คิดว่า เอ่อ อยู่ในมือหมอแล้วคงไม่เป็นไร เพราะว่าเขาก็เคยเจาะมาแล้ว สอง สองสาม รอบ พี่ก็กลับบ้าน เพราะทุ่มหนึ่งแล้วลูกก็ยังไม่ได้นั่น ก็กลับบ้าน ยังไม่ถึงบ้านน่ะค่ะ มาได้ประมาณอีกสักครึ่งทาง คุณหมอก็โทรบอกว่า "พี่ พี่แจ๋วต้องกลับ ต้องกลับด่วนนะคะ เพราะว่าคนไข้อาการแย่" พี่ก็ไม่คิดว่า อ่า เขาจะหยุด หัวใจหยุดเต้น ก็รีบกลับไป วนรถกลับ พอไปถึง เอ่อ ห้อง ห้องฉุกเฉินนะคะ
ห้องฉุกเฉิน
ใช่ คุณหมอก็วิ่งออกมาแล้วก็บอกว่า เอ่อ "พี่แจ๋วต้องทำใจนะ เพราะว่าหัวใจเขาหยุดเต้นกะทันหัน อ่า เราปั๊มอยู่ประมาณ สี่สิบ นาทีแล้ว" พี่ก็ไม่คิดว่าเขาจะเร็วขนาดนี้อะค่ะ เรารู้ว่า ข อ่า หมอ คุณหมอบอกเราแล้วตอนกลางวันว่าเขาแย่นะ วันนี้แย่กว่าทุกวัน แต่เราก็ไม่คิดว่าเขาจะเร็ว ใช่ค่ะ แล้วทีนี้ก็โทรตามพี่บอล พี่บอลก็รีบออกมาเลย แล้วก็เข้าไปหา
เพราะเรา เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ตอนบ่ายได้มาหาเขา คือรู้ว่ารู้ว่าอาการเขาแย่ก็คือผมก็ วิดีโอคอลหาพี่นุ้ย หาพี่ตั๊ก มันเหมือน มันเหมือนว่ามัน ตาเขาเริ่มเพราะผมอยู่พี่ลอกในห้องอยู่กับอยู่พี่กระลอก อ่า พี่ผมก็บอกพี่ พี่ต้องสู้นะ ผมกับตั๊กมีแรงเงิน แต่แรงเงินมันช่วยแรงร่างกายพี่ไม่ได้หรอกร่างกายพี่ต้องสู้นะ พี่สู้ไหม คือตาเขาแบบมองผมมองพี่ลอกคือแบบ สู้ไหมพี่ถ้าพี่สู้พี่ยกแขนยกนิ้วสองนิ้วผมให้ผมดูดิให้ผมชื่นใจดิ ยกมือสิพี่ ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วเขาก็ค่อยๆยกขึ้นมา ผมบอกเออต้องอย่างนี้สิพี่ว่าพี่สู้ เสร็จปั๊บหมอก็บอกว่าเออนางพยาบาลบอกว่าพี่เออหาธรรมะหาอะไรให้เขาฟังนะนู่นนั่น ผมก็เลยโทรหาพี่นุ้ยพี่นุ้ยมีลุงยอดไหมมีอะไรเงี้ยเออผมอยากพี่นุ้ยมีพี่นุ้ยก็หาผมก็ออกจากโรงพยาบาลเพื่อ มาเอามาเอา วิทยุที่พี่นุ้ยเรื่องเล่าของลุงยอด แล้วผมก็มานอนนวดเท้าสักพักพี่แจ๋วโทรมาผมก็เลยแบบ ว่าตอนนี้พี่เบิร์ดอยู่ห้องฉุกเฉินแล้ว ผมก็เลยบอกว่าหลังจากสี่สิบนาที ผมบอกปั๊บผมผมผมปั๊มต่อ